สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาเอาทรายที่บางซ้ายเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ วิ่งแต่หินกับทรายวิ่งหินทรายช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ได้มี คลิปเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษารถนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม แล้วก็ มีความรู้อะไรดีๆเดี๋ยวผมจะรีบ ทำคลิปแล้วลงให้นะครับผม แต่ถ้าเป็นคลิปเกี่ยวกับการซ่อมการอะไรเนี่ยผมจะรีบเอามาลงนะครับทุกคน ถามมาได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับถ้าใครสงสัยอะไร ก็เดี๋ยวพยายามจะตอบให้ นะครับ และก็ต้องกราบขออภัยในเสียงด้วยนะบางทีคอนโซลมันดังแก๊กแก๊กแก๊กต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า สามร้อยหกเวลาคอนโซลมันโดนรื้อแล้วมันจะหลวมทันทีนะครับ จะว่าแต่สามร้อยหกเลยทุกรุ่นนะเกือบทุกรุ่นนะครับ กิมมันน่ะมันจะค่อยๆเสื่อมมันมันหลวมมันให้ตัวได้นะครับทุกคน ก็มันจะดังแค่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 นี่ผมเอากิมมันท้ายรัดไปไอ้ช่องช่องคอนโซลกลางนะ มันก็ พอช่วยได้ครับ แต่มันก็ยังดังอยู่ดี <laughs> เพราะมันดังจากข้างข้างในคอนโซลนะทุกคนก็ มันไม่หายนะครับ คือผมทำมาหลายครั้งแล้วมันไม่หายนะ อ่ามันไม่หาย ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ เส้นบางซ้ายนี่ก็วิ่งกันยาวๆเลยนะครับ ก็สังเกตว่ามันมีแต่ทุ่งทุ่งนานะมันทางเส้นนี้วิ่งง่ายนะครับ ก็เลี้ยงคันเร่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบห้านะ แต่เส้นนี้วิ่งหนึ่งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า รถหนักนะครับนิ่งเปี้ยเลย ถนนมันเรียบนะครับ ก็ วิ่งสบายรถรถน้อยด้วย นะครับผมรถรถน้อยมาก ก็มีแต่ทุ่งนานะ รถจอดพังเนี่ย มีคนช่วยแล้วนะครับผม <laughs> แต่เส้นนี้ถ้าเวลารถพังก็ถ้าไม่มีคนช่วยก็ยาวครับเพราะว่าร้านซ่อมไม่มีเลยครับ ถามว่าไม่มีเลย ไม่ใช่นะครับมันก็พอมีนะครับผมก็ แต่มันไกลนะมันมันเงียบหมดมีทุ่งนานะครับผม ทุ่งนาซะส่วนใหญ่นะครับ ร้านข้าวก็ตั้งแต่ผมวิ่งจากเลี้ยวช่วงนี้ไปยันอ่าบ่อบ่อบ่อทรายนะครับ ก็ไม่มีเลยมันมันมีร้านข้าวอยู่สองสามจุด มันเป็น ร้านข้าว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นแผงลอย <laughs> แผงลอยนะ ก็คือบางวันก็มาขายบางวันก็ หยุดนะครับผมมีร้านหลักๆก็ตรงหัวถนนนู้นนะครับ ร้านหลักๆก็หัวถนนหัวสะพานนู้นนะครับ ก็มีนะครับทางซ้ายทางขวา นี่นะครับร้านข้าว นะครับ ก็มีทั้ง ขวาทั้งซ้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นร้านข้าวป้ามาขายบ่ายๆก็เลิกแล้วประมาณบ่ายสอง แต่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านข้าวที่แบบว่า เออ ถูกหน่อยนะครับราคาถูกมันมีพวกปลาเค็มปลาตะแห้งครับป้าป้ากับลุงหามาเองนะครับ นี่ ร้านนี้เลยนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวออก ซ้ายนะครับแล้วก็ยาวมุ่งหน้าเข้าไป กรุงเทพบางหลวงเอาไอ้ลาดบัวหลวงนะมุ่งหน้าไปลาดบัวหลวงก่อนแล้วก็ ค่อยเข้าไซน้อยนะครับ กรุงเทพปทุมบางบัวทองนะได้หมด แต่ผมต้องมุ่งหน้าไปนครปฐมนะครับไป บางเลนนะครับผมแล้วก็ไปศาลายานะ เราทางศาลายาคลองโยงนะครับ ป้อมนี้เมื่อก่อนก็ <laughs> โดนจับบ่อยนะครับทุกวันนี้โล่งแล้วครับ โดนจับจนคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้ว <laughs> ก็ วันนี้ก็นะแทบจะไม่เรียกแล้ว ทุกวันนี้ก็ทำตัวดีนะคุมผ้าคุมอะไรมาเรียบร้อย อืม จะได้ไม่โดน <laughs> เส้นนี้ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะครับวิ่งแต่จริงๆแล้วซ้ายก็ก็พอไปได้นะครับไปเรื่อยๆหกสิบนะครับ ใครที่เร็วกว่าก็ขวาไปนะครับ ใครที่ช้าก็ย่องซ้ายยาวๆ แต่ถามว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่เบาะลมก็เอาเรื่องนะครับเส้นนี้เดี๋ยวมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนเข้าตลาดบัวหลวงลาดบัวหลวง มันจะ มันมันจะกระโดดเยอะเลยนะฮะ ถ้าใครไวก็ชักขวายาวได้เลยนะถ้าไม่กลัวกล้องนะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า เงินใครเงินมันนะ สำหรับการ เสียค่าปรับนะครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็ ไร้สาระนิดๆหน่อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวจะหาว่าห่างหายไปนะครับ ก็ไม่ได้ ซ่อมรถ สักพักใหญ่แล้วแหละนะครับก็รถ ซ่อม น่าจะเริ่มอยู่ตัวบ้างแล้วนะครับก็เลย เอ่อ ระยะเวลาการซ่อมมันจะห่างห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ มีแต่แค่อัดจระบีแล้วก็เก็บเล็ก นิดๆหน่อยๆนะครับผมวันนั้นก็เปลี่ยนปัดน้ำฝนเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย